นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร นายอลงกรณ์พลบุตรประธานกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยพม่าพร้อมด้วยคณะรัฐสภาไทยเดินทางเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสนี้ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายขินอองมินประธานสภาชาติพันธุ์พร้อมหารือประเด็นสำคัญเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเมียนมาให้แนบแน่นมากยิ่งขึ้น โดยนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ได้กล่าวว่า ความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศนั้นถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ผูกพันกันมาโดยดีตลอด ด้วยจุดเด่นของทำเลที่ตั้งและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติรวมทั้งการปฏิรูปการปกครองหากมีการประสานความร่วมมือกันอย่างจริงจังจะทำให้ทั้งสองประเทศก้าวหน้าและแข็งแกร่งในประชาคมอาเซียนสู่ความผาสุกกินดีอยู่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศพร้อมทั้งได้กล่าวชื่นชมวิสัยทัศน์ผู้นำของเมียนมาในการก่อสร้างรัฐสภาอย่างกว้างขวางและยิ่งใหญ่รวมถึงความชาญฉลาดของการปฏิรูปการปกครอง และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคต ถัดจากนั้นได้พาคณะเข้าเยี่ยมชมห้องประชุมสภาชาติพันธุ์และห้องประชุมรัฐสภาพร้อมทั้งเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารแก่คณะรัฐสภาไทย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามีเมืองหลวงคือเนปิดอร์แบ่งการปกครองเป็นเจ็ดรัฐสำหรับชนกลุ่มน้อยและเจ็ดเขตสำหรับเชื้อสายพม่ามีรัฐสภาประกอบด้วยสภาประชาชนสภาชาติพันธุ์และสภาท้องถิ่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่งมีการประชุมสภาครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปี และในช่วงบ่ายคณะประธานรัฐสภาไทยได้ประชุมหารือกับนายเต็งเส่งประธานาธิบดีแห่งสหภาพเมียนมาณศาลาประชาชน รวมถึงได้สนทนาแลกเปลี่ยนประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจอาทิ การปักปันเขตแดนที่ยาวกว่า สองพัน กิโลเมตรในอนาคต การลงทุนร่วมกันของนักธุรกิจและส่งเสริมด้านศาสนา ความช่วยเหลือด้านองค์ความรู้ กฎหมาย และนวัตกรรม รวมทั้งการกระตุ้นเส้นทางการท่องเที่ยวจากไทยสู่เมียนมา เป็นแนวทางในการสร้างความสัมพันธ์อย่างเป็นรูปธรรมระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ ประธานาธิบดีเต็งเส่งได้กล่าวขอบคุณทางฝ่ายไทยที่ให้กำลังใจในการปฏิรูปการปกครอง และขอบคุณประเทศไทยที่อยู่เคียงข้างเมียนมามาโดยตลอด ทั้งในภูมิภาคอาเซียนและเวทีโลก การเดินทางของคณะรัฐสภาไทยในครั้งนี้ทำให้เกิดความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นด้านการลงทุนในเมียนมาและด้านศาสนา รวมทั้งการนำเอาศาสนามาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศ นับว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนและแสดงถึงความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนร่วมกัน